อันนี้นะครับ อันนี้คือหอมนาคานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขาอายุประมาณนะครับ 120 ถึง 130 มื้อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นข้าวที่บ่ไวต่อแสงนะครับ ข้าวสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ หอมนาคานะครับ นี่ครับ การแตกกอก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ นี่ครับ ไปเฮ็ดแนวนาปังครับ ประมาณไร่หนึ่งนะครับ นี่ครับ หอมนาคานะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังมานเล็กเหล็กในแล้วครับ ใบธงสวยนะครับ แมลงบ่มีนะครับ อันนี้ผมใช้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนล้วนๆ นะครับ นี่ครับ เบิ่งโลดการแตกกอนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยครับ นี่ครับ ใบสะอาดนี่ครับ มาใบธงกำลังออกมาแล้วครับ แทงออกมานี่ ใบธงสะอาดนี่ถือว่าผ่านนะครับ คันใบธงสะอาดเม็ดข้าวก็สิงามนะครับ นี่หอมนาคานะครับ ข้าวสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวตัวใหม่นะครับ กำลังมาแรงอีกตัวหนึ่งนะครับ